โอ้ย กว่าจะล้างกะปิออกหมด กว่าจะหนีออกมาได้
นั่นพี่ไม้พอง เย่พี่ทองใบไม่อดตายแล้ว
ไอ้ทองใบเอ็งรอข้าแป๊บ
แต่เอ๊ะ เฮ้ย มีคนตามพี่ไม้พองมา
เพื่อนมันต้องซ่อนอยู่ที่วัดร้างนี้แน่ๆ
พี่ไม้พองพี่ไม้พอง มีคนตามพี่มา
ทองใบ เอ็งไม่อดตายแล้วเว้ยข้ามาช่วยเอ็งละ
ไม่เห็นไม่ได้ยินจริงๆดิ เราเป็นผีเราต้องหลอกได้สิโอเค ฮึบ แร่แร่ แร่ ไม่ได้ยินอะไรเลยจริงๆหรอ หรือว่าเราต้องตั้งสติให้มากกว่านี้ แร่ Yes ในที่สุดก็หลอกได้
เฮ้ย ผีอะไรวะฮะ เออพูดไปเรื่อย
พี่ไม้พองพี่เป็นอะไร นี่นี่กระต่ายเอง เอ๊ะ
ผีผีไม่ต้องกลัวแล้วอย่าหลอกหลอนข้าเลยข้ากลัวแล้ว
ไอ้ไม่พอเพื่อนเหรอข้าวข้ามาแล้วโอ้ย
เฮ้ย ทองใบ
ฮะ
เอ็งเองเหรอ
เออข้าดิ
เอ้าแล้ว เมื่อกี้อะไรอะไรอะไรขาวๆใหญ่ๆวะ
อ๋อ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ของข้าเอง